วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนน้ำพองศึกษาอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษามีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนโรงเรียนน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาใช้เป็นแนวทางในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการนี้ทอดพระเนตรผลงานต่างๆได้แก่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนำเสนอเปล้า Herb Oil ผลิตภัณฑ์น้ำมันเขียวจากใบเปล้าใช้ดมหรือทาภายนอกเพื่อรักษาอาการปวดแก้คันและบาล์มเปราะป่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเปราะป่าพืชหัวขนาดเล็กมีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการอักเสบลมพิษผดผื่นคันมีจำหน่ายทางออนไลน์เพื่อหารายได้ระหว่างเรียนฟาร์มเพาะเลี้ยงไข่ผำอนุรักษ์พลังงานไข่ผำเป็นพืชน้ำจืดขนาดเล็กที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนิยมนำมาทำเป็นอาหารมีการพัฒนาต้นแบบระบบสมาร์ทฟาร์มไข่ผำด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตแสงสรรพสิ่งหรือ ไอ โอ ที สามารถผลิตไข่ผำที่สะอาดลดการใช้แรงงานคนดูแลฟาร์มและลดการใช้พลังงานถั่วตัดถิ่นไทยหวานมันจากใจเยาวชนนำถั่วลิสงและพืชสมุนไพรที่ชุมชนนิยมปลูกมาแปรรูปเช่นถั่วตัดน้ำมะตูมเมืองดอกต้นแขมสารงานไม้กวาดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมานิยมนำดอกของต้นแขมซึ่งเป็นคำเรียกในภาษาอีสานมาทำเป็นไม้กวาดปัจจุบันเด็กๆยังพัฒนาต่อยอดให้มีหลายขนาดและทนทานมากยิ่งขึ้น จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นจังหวัด To Be Number One ยอดเพชรระดับหกโดยยอดเพชรเป็นระดับสูงสุดของการประกวดมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและสามารถเป็นแบบอย่างได้ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จังหวัดขอนแก่นยังมีอำเภอ To Be Number One กลุ่มระดับเงิน สี่ อำเภอได้แก่อำเภอกระนวนอำเภอชุมแพอำเภอเมืองขอนแก่นและอำเภอซำสูงมีชมรม To Be Number One ที่มีผลงานระดับประเทศประกอบด้วยกลุ่มยอดเพชรระดับสี่ได้แก่บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มระดับเพชรจำนวนสองชมรมกลุ่มระดับทองจำนวนห้าชมรมและกลุ่มระดับเงินจำนวนสิบสามชมรม พร้อมกันนี้พระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดขอนแก่นและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนขอนแก่นด้วยกราบทูลถึงการเข้าร่วมโครงการ To Be Number One ทำให้รู้ถึงโทษของยาเสพติดที่ทำให้เสียเวลาในชีวิตทำให้ได้ทำกิจกรรมต่างๆสร้างความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกและจะมีโอกาสได้เข้าร่วมในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนกรกฎาคมนี้ และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในอำเภอต่างๆ เช่น เรื่องความรักในวัยรุ่น พร้อมทั้งมีพระดำรัสให้ทุกคนดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ ไม่ตกอยู่ในวังวนของยาเสพติดและรู้เท่าทันโลก จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับ To Be Number One Idol รุ่นที่ สิบห้า โดยทรงร้องเพลงเก่งและดี To Be Number One มีสมาชิก To Be Number One และผู้เข้าร่วมงานร่วมกันร้องและเต้นอย่างสนุกสนาน